ผีตัดผมเป็นผีที่ออกอาละวาดในยุคโบราณ สร้างความหวาดกลัวให้ทั้งชายและหญิงในสมัยโบราณ เพราะคนโบราณเชื่อว่า Kamikiri ผีตัดผม ตัดผมหญิงสาวเพื่อทำลายงานแต่งงานระหว่างมนุษย์และภูตผี Kamikiri หรือผีตัดผม เป็นผีในตำนานจากประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่าตัวมันมีลักษณะน่าเกลียด ดูคล้ายแมลงเปลือกแข็ง แขนขายาวเก้งก้าง มีปากเหมือนกรรไกร มือทั้งสองข้างเป็นใบมีด มันมีนิสัยชอบตัดเส้นผมของผู้คน ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นเพศไหน ชอบซ่อนตัวอยู่ตามตรอก ห้องนอน ห้องน้ำ หรือสถานที่มืดๆ มันมีความสามารถในการตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เส้นผม เสื้อผ้า ไปจนถึงภาพลวงตาที่เหล่าปีศาจสร้างขึ้น ทั้งยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ดุจสายลม ทำให้ดวงตาของมนุษย์มองตามไม่ทัน จึงไม่สามารถตั้งรับกับการโจมตีของมันได้ เมื่อรู้ตัวอีกที ผมยาวสลวยก็สั้นกุดไปเสียแล้ว วิธีการโจมตีก็ง่ายแสนง่าย มันจะย่องเข้าไปด้านหลังของเหยื่อ แล้วตัดผมเหยื่อในทันที ซึ่งเหยื่อจะไม่ทันรู้สึกตัว หรือรู้สึกเพียงว่าสายลมได้พัดผ่านไป เมื่อรู้สึกตัวอีกที เส้นผมก็จะหล่นลงมากองที่พื้น เหลือเพียงผมที่สั้นกุด เหยื่อบางรายจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ จนกว่าจะโดนคนรู้จักทักเรื่องทรงผม ผีตัดผมเป็นผีที่ออกอาละวาดในยุคโบราณ สร้างความหวาดกลัวให้ทั้งชายและหญิงในสมัยโบราณ เพราะคนโบราณเชื่อว่า ผมยาวแสดงถึงความงาม ความมั่งคั่ง และสถานะของคนคนนั้น ทว่าแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นผี แต่ผีตัดผมไม่ได้ทำร้ายคน บางครั้งมันยังช่วยเหลือผู้คนด้วยซ้ำ มีตำนานเล่าว่า ผีตัดผมสามารถรับรู้ได้ว่า หญิงสาวคนไหนกำลังจะถูกบังคับให้แต่งงานกับภูตผีปีศาจ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะจบลงอย่างเป็นโศกนาฏกรรม มันจึงเข้าไปตัดเส้นผมของหญิงสาวคนนั้น เป็นการทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างคนและภูตผี การยกเลิกการแต่งงานและชะตากรรมอันโหดร้าย ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง โดยแลกกับการเสียสละเส้นผมอันงดงาม แต่บางตำนานก็เชื่อว่าตัวตนที่แท้จริงของผีตัดผมคือทานุกิหรือจิ้งจอก ซึ่งเป็นปีศาจที่ชอบแปลงกายมาสร้างความวุ่นวายหรือกลั่นแกล้งมนุษย์ ณ ปัจจุบันผู้คนไม่ค่อยรู้จักผีตนนี้แล้ว และมันก็ค่อยๆลดน้อยลงตามเวลา เพราะแฟชั่นการไว้ผมในปัจจุบันที่นิยมไว้ทั้งสั้นและยาวนั่นเอง